สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมพาพี่น้องมากินตำกุ้งสดครับมื้อนี้ก็ตำหุงเนาะพี่น้องเนาะกินสองคนกับตะกล้อง นี่ละใส่หลายกะเผ็ดหลายพี่น้องไผมักบ่เผ็ดกะบ่ต้องใส่หลาย นี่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 พี่น้อง ตำพริกให้แหลกๆครับ อันนี้ ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่แต่ขัวแน่บักขามกับมาเขากันวะ ใส่ลงไปครับ นี่น้ำตาลใส่ลงไป ตาล ตาลครับ ปลาแดกครับ ใส่ลงไป โอ้โห เอาอีกครับ นี่ครับ เยอะ โคเล่โคเล่ก่อนพี่น้อง จะกินเป็นยังไงหรอก บักนาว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  นาวครับ น้ำไหลดีขนาด ใส่อีกหน่อยหนึง เอาพี่น้องมากินกันครับ โคเล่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 สิเบิ้ง อืม คักคักคัก หอมเปรย์ครับ หอมเปรย์ใส่ลงไป หอมเปรย์บ้านเฮา ใส่ลงไปใส่ลงไปบักนาวใส่บักนาวเข้าไปอีกครับ บ่ได้สมบ่ได้สวงพี่น้อง โคเล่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 ครับ ซิมเบิ่ง อืม นี่ครับกุ้งใส่ลงไปพี่น้อง กุ้งครับใส่ลงไป ใส่ลงไปอีก เบิดถ้วยเลยครับ โคเล่โคเล่โคเล่ครับ มาพี่น้องมากินด้วยกันครับ หุงครับ หุง หุงบักหุง เรียบร้อยครับพี่น้อง คักคัก ครับ เต็มโคกเลยพี่น้องมากินน้ำกัน นะครับ อืม นี่ครับเสร็จออกมาแล้วก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะครับเนาะ มาพี่น้องมากินน้ำกัน นี่ นี่นี่กินน้ำกันพี่น้อง นี่กุ้ง พี่น้อง อืม ข้าวไก่ข้าวไก่ อืม ขออนุญาตใส่มือครับ ครับ อืม แบบพักพี่น้องเลยครับ มากินน้ำกันครับ กินไปเรื่อยๆพี่น้องกินไปน้ำกันครับ มาตะกล่องมา อืม อาย ตึงแจกตึงนัวพี่น้องเลย นี่ครับ มา ทำยังไงกันนะพี่น้อง อืม ครับ นะยืมกันครับ แซ่บๆพี่น้อง คลิปนี้ก็ บ่มีหยังมากมายครับว่าจาใดที่บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตาเนรับสักไล่นำเด้อครับ